เราทำอะไร เราจะเอาอะไรลูก
รู้จักดาค่ะ
หืม จะเอาอะไรนะ
รู้จักดา
ตุ๊กตาแล้วหนูมีตังค์ไหม หนูมีตังค์เปล่า หนูมีตังค์มาเท่าไหร่
เจ็บ
สิบบาท ไหนตังค์หนูอยู่ไหนไหนตังค์หนู ฮะเดี๋ยวเอาตังค์ก่อน มันไม่มีตังค์มันไม่ออกหรอกมาไปไปไป ไปไป จะเอาอะไร ไปเอาตังค์ก่อนไปเอาตังค์ก่อนไปเอาตังค์ก่อนไปไปพ่อพาไปเอาตังค์ไปเลย จะเอาตุ๊กตา เอามันจะเอาได้ยังไงมันไม่มีตังค์อ่ะ ไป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 
ไม่ได้
มันจะเอาได้ไงเป็นต้องไปเอาตังค์ก่อนเอาตังค์มาหยอดก่อน เอา ยิ้มหวานก่อนแล้วตุ๊กตาจะออกมาเร็ว ยิ้มหวานแล้วตุ๊กตาจะหล่นออกมา เร็วๆ <laughs>